ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลัน อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นารันด้วยครับ
เบื้องหน้าน้ำตก เสียงก้องกังวานดังขึ้นในขณะที่น้ำตกยังคงพรั่งพรูลงมาเป็นสายเต็มท้องฟ้าด้วยไอหมอก ยามนี้คนนับร้อยที่ยืนอยู่กลางอากาศเหนือน้ำตกล้วนแต่ประหลาดใจ เมื่อเลื่อนสายตาไปยังขอบของน้ำตก เด็กสาวในชุดสีดำย่างกรายออกมา เผยรูปลักษณ์เบื้องหน้าครรลองสายตาของทุกคน นางมีใบหน้าเรียวเล็กงดงาม ดวงตาใสราวผลึกแก้ว ให้ความรู้สึกเย็นเยือก ผมยาวนุ่มสลวยทิ้งตัวลงมาจนถึงบั้นเอว เมื่อสายลมอ่อนโบกพัด เส้นผมก็แกว่งไกวน่าดูชม แม้ว่านางจะยืนอยู่ที่นั่นเงียบๆ ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมา แต่ทุกคนในที่นี้ล้วนตกตะลึงกันเป็นทิวแถว บนพื้นใกล้นาง ขาของวูฮูถูกตรึงไว้ด้วยกระบี่ยาวสีดำ ตอนแรกเขาก็มีใบหน้าที่เต็มไปด้วยความโกรธเคือง แต่ว่าเมื่อเห็นใบหน้าอันคุ้นเคยของเด็กสาว ที่อยู่ในชุดสีดำตรงหน้า ความหวาดกลัวจับขั้วหัวใจก็แล่นพล่านไปในจุดลึกของดวงตา เขาหุบปากฉับพลันกลืนคำสาปแช่งลงไป บนท้องฟ้า เสี่ยกวนกับฉิงเจิ้งก็ยืนตัวแข็งทื่อ เห็นได้ชัดว่าพวกเขาจำหน้าเด็กสาวชุดดำที่ยืนอยู่ได้ แม้ว่าพวกเขาจะเคยเห็นรูปลักษณ์ที่โดดเด่นนี้เพียงครั้งเดียว แต่ก็ฝังแน่นอยู่ในใจยากจะลบเลือนออกไป นอกจากนี้ พวกเขายังนึกถึงฉากที่นางโต้กลับจีเฉวียน ในบททดสอบสุดท้ายของสงครามเทพยุทธทำให้อีกฝ่ายหมดโอกาสที่จะได้รับมงกุฎอันทรงเกียรติ นางมาที่นี่แล้ว ทันใดนั้น ความเงียบที่แปลกประหลาดก็เข้าปกคลุมผืนฟ้า ซึ่งกินเวลาเพียงชั่วครู่ ก่อนที่จะถูกรบกวนโดยจอมยุทธขุมพลังเสินพวกขั้นต้นคนหนึ่ง ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้เข้าร่วมในสงครามเทพยุทธเขามองเด็กสาวชุดดำตะเบงเสียงดังลั่น เจ้าเป็นใคร คิดจะช่วยมันหรือ อยากเป็นศัตรูกับพวกข้าหรือยังไร อุบปาก เสี่ยกวนที่อยู่ด้านหน้าหันควับมาตะโกนใส่อย่างดุเดือด อีกฝ่ายตกตะลึงอย่างสมบูรณ์ใบหน้าเปลี่ยนจากสีเขียวคล้ำเป็นขาวซีด แต่ว่าเขาไม่กล้าพูดอันใดอีกเลย จากนั้นก็กวาดมองไปรอบๆ คนรอบข้างต่างมองเขาด้วยสายตาแปลกประหลาดทำให้เขาตัวสั่นสะท้าน เด็กสาวชุดดำคนนี้คือใครกัน ที่หน้าน้ำตก ลัวหลียื่นมือออกมาจับด้ามกระบี่ที่ปักอยู่กับขาวูหู จากนั้นก็ดึงออกมาโดยไม่แยแส พอเห็นดังนั้น วูหูก็สกัดเลือดทันที จากนั้นก็ตั้งท่าจะถอยหนีจากอันตรายตรงหน้า อย่าขยับ ทว่าขณะที่กำลังจะขยับ เสียงเย็นชาของเด็กสาวก็ดังขึ้น เขาสะดุ้งโหยงตัวแข็งทื่อ ไม่กล้าจะขยับสักนิดเดียว พวกเจ้าก็ด้วย เด็กสาวเงยหน้าขึ้น พูดกับคนนับร้อยที่อยู่กลางอากาศ ท่าทางเสี้ยก้วนแข็งค้าง เขากัดฟันกรอด ราชินีลั่ว ถ้าพวกข้าล้ำเส้นเกินไป ขออภัยด้วย พวกเจ้าไม่ควรไล่ฆ่าเขา ไอเย็นเยือกวูบไหวในดวงตากระจ่างใสของลั่วหลี ในขณะที่นางพูดกับคนอื่นๆ สีหน้าของเซี่ยกวนเปลี่ยนไปในทันทีมู่เฉินมีความสัมพันธ์กับลั่วหลีอย่างนั้นหรือ เป็นไปได้อย่างไร เขาถูกขับออกจากสงครามเทพยุทธ์ไม่ใช่หรือ เหตุใดถึงมีความสัมพันธ์กับลั่วหลีได้ ที่แท้เขาก็เป็นสหายของราชินีลั่วนี่เอง เฉิงเจิ้งหัวเราะกลบเกลื่อนพูดตอบเสียงตะกุกตะกัก ถ้าพวกข้ารู้พวกข้าคงไม่กล้าไล่โจมตีเขาเช่นนี้ ก็แค่เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันเท่านั้น เซี่ยกวนกัดฟัน หัวใจอัดแน่นไปด้วยความไม่พอใจ เมื่อลัวหลีปรากฏตัว เขาก็แทบเป็นไปไม่ได้เลย ที่พวกเขาจะได้ลูกแก้ววิญญาณสัตว์อสูรขั้นเทียน นี่เป็นเพราะเขารู้ว่าเด็กสาวตรงหน้าทรงพลังปานใด คนที่ทำให้คนเก่งฟ้าประทานอย่างจีเฉวียนได้รับบาดเจ็บสาหัสได้ ไม่ใช่คนที่พวกเขาจะสามารถต่อกรด้วย ในเมื่อพวกเจ้าไล่ล่าเขามาที่นี่ เช่นนั้นก็รอที่นี่แหละ ลัวหลีตอบ หัวใจเซี่ยกวนดิ่งลง เขากัดฟันถาม ราชินีลั่ว เจ้าตั้งใจจะจัดการพวกข้าเช่นนั้นหรือ ลัวหลีปลายตามองครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบเสียงเบาว่า ถึงข้าอยากจะจัดการพวกเจ้าด้วยตัวเอง แต่เขาคงไม่ชอบใจ ดังนั้นเจ้ารอไปก่อน เขาไม่ชอบให้ข้าเข้าไปแทรกแซงกับเรื่องพวกนี้ เมื่อเซี่ยกวนได้ยินก็ดีใจวูบหนึ่ง ตราบใดที่ลัวหลีไม่เข้ามายุ่ง พวกเขาก็ไม่ต้องกลัวมู่เฉิน เซี่ยกวนและคนอื่นๆแลกเปลี่ยนสายตากัน แต่ละคนแอบพยักหน้าส่งสัญญาณ จากนั้นก็ยืนนิ่งอยู่ที่เดิมไม่กล้าถอยหนีทว่าเห็นสถานการณ์เช่นนี้ จอมยุทธหลายคนที่อยู่ด้านหลังก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ แม้พวกเขาไม่รู้ว่าเด็กสาวชุดดำทรงพลังเพียงใด แต่พวกเขาก็สามารถสังเกตจากเซี่ยกวนและคนอื่นๆที่ดูหวาดผวานางมาก รีบหนีกันดีกว่า จอมยุทธขุมพลังเสินพวกขั้นต้นหลายคนแลกเปลี่ยนสายตากัน แล้วถอยออกไปอย่างรวดเร็ว เจ้าพวกโง่ เมื่อเซี่ยกวนได้ยินเสียงลมด้านหลัง เขาก็ตกใจพลางด่าลั่น จากนั้นก็เห็นลั่วหลีขมวดคิ้ว กระบี่ยาวสีดำในมือกวาดขึ้นมาอย่างช้าๆ ก่อนจะแทงออกไปเบาๆ อากาศสั่นสะเทือน ภาพซ้อนปรากฏขึ้นบนกระบี่ยาว จากนั้นกระบี่คมแสงที่ยากจะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ก็ฉีกผ่านมิติออกไป ในบริเวณที่ไกลออกไป จอมยุทธขุมพลังเสินพวกขั้นต้นที่แอบหลบหนีก็ตัวแข็งทื่อ ความกลัวเอ่อล้นในดวงตา นี่เพราะพวกเขาสัมผัสได้ว่า สัญลักษณ์บนหน้าผากแตกละเอียด ลำแสงก่อตัวขึ้นทันที เคลื่อนย้ายพวกเขาออกไปจากมิติในพริบตา พวกเสียกวนมองแสงที่ลอยออกไปก็ใจเต้นไม่เป็นสัมไม่มีใครกล้าขยับเขยื้อนเหงื่อกากแตกพลั่ก ตอนนี้พวกเขาเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งแล้วว่า เด็กสาวชุดดำน่าสะพรึงกลัวเพียงใด ใครกล้าขยับก็จะมีชะตากรรมไม่ต่างกัน ลัวหลีกวาดตาไปทั่วฝูงคน ทำเอาพวกเขาใจสั่นสะท้านไม่กล้าขยับเขยื้อนอีกแม้แต่น้อยที่อยู่ด้านหลังเย่ชิงหลิงมองลั่วหลีด้วยความกลัวความแข็งแกร่งของนางทำให้จอมยุทธนับร้อยไม่กล้าขยับแม้แต่ปลายก้อยสมกับเป็นราชินีลั่ว ถัดออกไป ชูฉีจ้องมองร่างอรชรอย่างหลงไหลดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นหากไม่ใช่เพราะฟังจงหน่วงเหนียวเขาไว้แล้วล่ะก็เขาคงพุ่งเข้าไปหานางแล้ว ตอนนี้ลั่วหลียังจับกระบี่เอาไว้ ทว่าสายตาเคลื่อนผ่านฝูงคนช้าๆเมื่อเห็นว่าฝูงชนถูกสยบไว้ได้นางก็ไม่สนใจอื่นใดอีกกลับจ้องมองไปยังเด็กหนุ่มที่นั่งขัดสมาธิอยู่ตรงหน้า ทันใดนั้นโลกภายนอกก็ถูกตัดขาดนางนั่งลงตรงหน้ามู่เฉิน ดวงตาแก้วใสวาววับในขณะที่จ้องมองใบหน้าอันคุ้นเคยอย่างเงียบๆหลังแยกจากกัน2 ปีดูเขาโตขึ้นทว่ารอยยิ้มสุขุมยังคงประดับอยู่บนใบหน้าอันหล่อเหลาเหมือนเคย ในที่สุดเจ้าก็มา นางยื่นมือเรียวบางแตะกับใบหน้าของมู่เฉินเบาๆ รอยยิ้มอันอบอุ่นอ่อนโยนเผยขึ้นที่มุมปาก ยามนี้แววตาที่เรียบนิ่งของนางเต็มไปด้วยแสงระยิบระยับ นางไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แต่รู้ว่าเพราะการปรากฏตัวของเขาทำให้โลกอันหม่นหมองที่นางสนใจแต่เรื่องการบ่มเพาะพลังเต็มไปด้วยสีสันพร่างพรายและความคาดหวัง แม้แต่ในสงครามเทพยุทธ์ที่น่าเบื่อก็ยังกลายเป็นสถานที่ที่นางมีความสุขได้ ดีที่เจ้าไม่ได้ซื่อบื้อรู้ว่าตัวเองต้องมาที่สำนักศึกษาเป่ยชางเด็กสาวหัวเราะเบาๆรอยยิ้มนั้นทำให้แม้แต่เสียงน้ำตกที่ดังก้องยังลดระดับลงที่ไกลออกไปดวงตาของชูฉีที่จ้องมองไปด้วยความหลงไหลในตอนแรกกลับกลายเป็นความขมขื่น นางชอบมู่เฉินมากจริงๆ บนท้องฟ้าเมื่อคนอื่นเห็นความสนิทสนมของลั่วหลีที่แสดงออกหัวใจก็ดิ่งลงดูจากภาพนี้ความสัมพันธ์ของทั้งสองไม่ใช่เพื่อนธรรมดาธรรมดาเป็นแน่ ขณะที่ลั่วหลีนั่งเงียบๆมือก็เคลื่อนกระบี่มาวางไว้บนตักแต่ถึงจะทำเช่นนั้นสายตาก็ยังคงจับจ้องอยู่ที่มู่เฉินสถานการณ์ตอนนี้แปลกประหลาดยิ่งนักบนท้องฟ้ามีคนกลุ่มใหญ่ยืนแข็งทื่อสายตาจับจ้องไปที่ร่างอรชรทว่านางกลับนั่งจดจ้องไปที่เด็กหนุ่มที่กำลังนั่งบ่มเพาะพลังอยู่ เวลาเคลื่อนผ่านประมาณ1 ชั่วโมงต่อมามู่เฉินก็เปิดเปลือกตาที่ปิดแน่นออก โลกตรงหน้าสว่างจ้ามู่เฉินก็บิดคอไปมาไม่นานจากนั้นเขาก็ใบหน้าแข็งทื่อ จ้องมองเด็กสาวชุดดำที่ส่งยิ้มหวานด้วยริมฝีปากแดงสดตรงหน้า ใบหน้างามอันคุ้นเคยยังน่ามองเหมือนเคย มู่เฉินกระพริบตายังอดไม่ได้จากนั้นก็ขยี้ตาเล็กน้อยพลางพึมพำ ข้าคิดถึงนางขนาดนั้นเชียวหรือถึงกับเห็นภาพลวงตา เห็นได้ชัดว่าเด็กสาวตรงหน้าได้ยินเสียงพึมพำของเขา ริมฝีปากนางก็ยกขึ้นหัวใจที่สงบนิ่งไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ใดๆก็เบ่งบานเหมือนกับดอกไม้ความหลงไหลและความสุขกลับเบ่งบานออกจากภายในช้าๆนางจับด้ามกระบี่ใช้ปลายฝักจิ้มไปที่อกของมู่เฉินนางยิ้มถามว่าอยากให้ลองแทงสัก2 ทีหรือไม่ มู่เฉินตาเบิกกว้างขึ้นเรื่อยๆในส่วนลึกของดวงตาแผ่ซ่านด้วยความสุขเขาหัวเราะร่ายื่นมือออกมาสวมกอดเด็กสาวลัวหลีตกใจกับการกระทำของเขากระบี่กระทบหน้าอกของมู่เฉินอันที่จริงนางสามารถสกัดมู่เฉินได้ด้วยพลังที่มีทว่าเมื่อนางสังเกตเห็นความสุขปริ่มล้นในดวงตาเขา ดวงตาของนางก็ฉายความอ่อนโยนนางแนบกระบี่ไว้กับอกปล่อยให้ตัวเองถูกสวมกอด มู่เฉินโอบกอดเอวบางเขาฝังใบหน้าไปกับเส้นผมนุ่มสลวยหายใจเข้าลึกๆพึมพำว่า ลั่วหลีในที่สุดข้าก็ได้พบเจอเจ้าอีกครั้ง ตั้งแต่วันที่เขาออกจากสงครามเทพยุทธเขาเฝ้ารอการมาถึงของวันนี้เพื่อสิ่งนี้เขาต้องจ่ายราคาแพงระยับเลยทีเดียวดวงตาอันงดงามของลั่วหลีอ่อนโยนลงเพราะนางรู้สึกได้ถึงความพยายามของมู่เฉินตลอด2 ปีที่ผ่านมาในสงครามเทพยุทธเขาถูกบีบให้ต้องออกไปมองดูจากรูปการนี้เขาต้องได้รับแรงกดดันอย่างมากมายกว่าจะกลับมายืนหยัดได้แม้เขาจะมีรอยยิ้มประดับบนใบหน้าเสมอแต่ภายใต้รอยยิ้มนางเข้าใจว่าเขาเหนื่อยเพียงใด มือของนางเอื้อมไปกอดเอวมู่เฉินจากนั้นก็พึมพำอย่างช้าๆ มู่เฉิน ข้าก็ดีใจมากที่ได้พบเจ้าอีกครั้ง
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ